ตัวนี้คือหัวชาร์จของ ZMI CUKTECH A15C GaN 3 67 วัตต์ เหมาะสำหรับ iPhone iPad Mac Samsung เขาจะมีระบบป้องกัน 8 ชั้นเลยนะ และมีประกัน 2 ปี ผมว่าไม่รอช้า แกะดูข้างในกล่องกันเลยทุกคน โอ้โห เป็นไง หัวชาร์จ แกนนะครับ แกเลียมไนไตร67 วัตต์ Power Adapter CUKTECH หัวชาร์จก็จะเป็นแบบขาแบนพับได้แบบนี้ เสียงดังฟังชัด เขาจะมีรายละเอียดว่ารองรับการชาร์จแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ มาที่ช่องชาร์จก็จะมี USB-C 2 ช่อง และ USB-A 1 ช่อง ดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ ก็จะมี User Manual ด้านนี้ภาษาจีน อีกด้านหนึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคน โอ้โห ดูสายชาร์จที่ให้มาทุกคน อันนี้เป็นสายแบบ 6A นะ โอ้โห อย่างหนา หนามากทุกคน แหม แล้วเรียงมาสวยซะด้วย สายชาร์จจะเป็นแบบ Type C to Type C อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ มีอยู่เท่านี้ ตัวนี้ขนาดเล็กกว่าหัวชาร์จ 67 วัตต์ทั่วไปถึง 48% เลยนะ ถือว่าเล็กกว่าเกินครึ่ง ผมว่าเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าไปเที่ยวพกตัวเดียวนี้เอาอยู่เลยนะ เพราะว่าสามารถใช้งานได้ถึง 3 อุปกรณ์ พอร์ตชาร์จ Type C จ่ายไฟสูงสุด 67 วัตต์ พอร์ตชาร์จ Type A จ่ายไฟสูงสุด 22.5 วัตต์ ชาร์จมือถือ 3 เครื่องพร้อมกันได้อะสบายอะแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้งานกับ iPad Mac หรือว่าแล็ปท็อปนี่เขาก็จะมีรูปบอกนะ ให้ชาร์จที่ช่องแรกนะครับ อันนี้ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีของแกเลียมไนไตร Gen 3 เทคโนโลยีใหม่ที่มอบความเล็กเบาและอุณหภูมิเย็นกว่า ประสิทธิภาพเหนือกว่าหัวชาร์จประเภทเก่าอย่างซิลิคอน ปลอดภัยและมั่นใจมากกว่า ด้วยระบบความปลอดภัยถึง 8 ชั้น น่าใช้เลยอะทุกคน นี่ น่าใช้ไหม และไม่พอนะสำหรับคนที่ใช้ iPhone ผมว่าเหมาะเลยนะ ตัวนี้รองรับการจ่ายไฟอยู่ที่ 9 โวลต์ 3 แอมป์หรือว่า 27 วัตต์ ก็สามารถชาร์จไฟให้ iPhone ได้แบบเต็มที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ S24 Ultra รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ตัวนี้ก็ support นะครับ สามารถใช้เสียบได้ อันนี้เรียกว่าครอบคลุมเลยนะ ในส่วนของสายที่เขาให้มา ความยาวอยู่ที่ 1.5 เมตร แล้วก็รองรับ 6A ด้วย เรียกว่าสายนี่คุณภาพนะทุกคน ผมใช้อะแดปเตอร์มาหลายรุ่นนี่ยังไม่เคยเจอรุ่นไหนที่แถมสายขนาดนี้เลยนะ <laughs> สายขนาดนี้ส่วนใหญ่ต้องซื้อแยกนะทุกคน อันนี้เขาแถมมาให้ในกล่องอ่ะ เรียกว่างานดี ถ้าจะถามว่าใช้งานทนไหม ตัวนี้เพิ่งซื้อมานี่ผมยังบอกไม่ได้นะ แต่ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมใช้งานอยู่จะเป็นรุ่น 65 วัตต์ของ CUKTECH นะครับ ใช้งานมา 4 เดือนแล้วนะ 4 เดือนก็ยังใช้งานตามปกติอยู่เลยนะ หลังๆนี่ 2 พอร์ตเริ่มจะไม่พอนะทุกคน เพราะว่าเสียบมือถือหลายเครื่อง สาเหตุคืออันนี้ให้เด็กๆใช้นะทุกคน ก็เสียบชาร์จ ขึ้นชาร์จเร็ว 2 ตัวเลยนะ ที่ผมอยากได้เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามี 3 พอร์ตนะครับ เวลาที่เราเสียบใช้งานก่อนนอนนี่ก็จะได้เสียบทีเดียว 3 เครื่องเลยนะ ถามว่าทำไมขึ้นไม่เหมือนกัน ตัวนี้มีกดอัปเดตแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้กดอัปเดต พอตัวนี้กดอัปเดตไปนะ ไอคอนเวลาชาร์จหายไปเลย แล้วก็ตัว Nubia Neo 5G ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นะ ก็สามารถใช้งาน 2 เครื่องพร้อมกัน โดยที่ชาร์จ 22.5 วัตต์ เป็นไงใช้ได้ไหมสำหรับคนที่ใช้งาน iPhone 2 เครื่อง สามารถเสียบชาร์จพร้อมกันได้ อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับคนที่มี iPhone โดยรวมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าใช้นะ เพราะว่าทำให้ผมไม่ต้องพกอะแดปเตอร์เยอะนะครับ ผมลองให้ดูคอมเมนต์ก่อนเลยนะ ดูแข็งแรงหนักๆ ไม่ก๊องแก๊งครับ ใช้กับ S23 Ultra ขึ้นชาร์จไว 2.0 โอ้โห เป็นไงล่ะ อย่างที่ผมบอกไหมรองรับกับ Samsung ด้วยอ่ะทุกคน ดูดิ ตอนนี้ ZMI CUKTECH มีโปรโมชั่นต้อนรับ Samsung Galaxy S24 Series เขามีลดราคาพิเศษ พร้อมโค้ดส่วนลดตามรูปเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ตอนนี้เรียกว่าราคาดีเลยนะ ZMI CUKTECH A15C GaN 3 67 วัตต์ โอ้โห ไป ใครสนใจก็ไปตามกันได้